ถึงเวลาที่ผมจะขอนั่งรถ นั่งรถขึ้นรถนั่งรถขึ้นเขา แต่ผมไม่เคยลืมคนที่ขับเรือมาส่งผม
ผมก็ยอมรับนะครับว่าภาพที่ออกมาไม่มีใครอยากเห็นแล้วครับ นะครับ แต่ว่า ถ้าภาพลักษณ์ต้องของพรรคถูกกระทบบ้างนะครับ แต่เราหยุดยั้งกฎหมายที่ทำให้ประเทศชาติเสียหายได้เนี่ย ผมก็คิดว่าเราก็ต้องยอมรับตรงนั้น
ตกลงจะยกระดับไปสู่การไล่นายกรัฐมนตรีที่ชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตรเหรอฮะ
แน่นอนครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอบโจทย์วันนี้จะคุยกับสามัญชนคนธรรมดาแกนนำผู้นำคุยกันไปเยอะแล้วนะครับวันนี้เชิญคนธรรมดาแกนนอนกลุ่มวันอาทิตย์สีแดงคุณสมบัติบุญงามอนงค์บก.ลายจุดจะมาวิจารณ์ผู้นำและแกนนำบ้างคุณสมบัติสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอเริ่มจากคลิปคุณทักษิณก่อนหลังจากที่คุณทักษิณวิดีโอลิงก์เข้ามาที่ราชประสงค์ปฏิกิริยาวันนั้นเป็นยังไงฮะ
เวอร์ <laughs> เวอร์เลยฮะ
ใครเหวอฮะ
มวลชน นะครับอาการเหมือนถ้าบอกว่าเป็นเรือจริงๆนะก็อยู่กลางมหาสมุทรเลย
ครับ
ไร้ทิศทางเลยเวิงและคน <laughs> คนขึ้นฝั่งก็เดินไปแล้ว อันนั้นคืออาการของของมวลชนนะ พอคุณทักษิณมาโฟนอินเมื่อสัปดาห์ที่แล้วรอบต่อมาเนี่ย อันนี้ก็ทำให้ แต่ผมเชื่อท่าทีคุณทักษิณเปลี่ยนไปนะ
ครับ
หลังจากปฏิกิริยาของมวลชนจำนวนมากที่สะท้อนกลับไปที่คุณทักษิณ
มันมีการสื่อสารระหว่างมวลชนระหว่างแกนนำนักคิดของเสื้อแดงกับคุณทักษิณหรือเปล่าฮะว่าปฏิกิริยาเป็นอย่างไรหรือว่าคุณสมบัติต้องออกมาให้ความคิดเห็นอาจารย์สมศักดิ์เจียมหลายต่อหลายคนออกมาให้ความคิดเห็นคุณทักษิณถึงเริ่มรู้สึกว่ามีอาการเหวอเกิดขึ้น
ถูกคือผมผมเชื่อหลังจากที่ปฏิกิริยาของไม่ใช่เฉพาะผมนะคนจำนวนมากนะแล้วผมเชื่อว่าเสื้อแดงจำนวนมาก
ครับ
มีปฏิกิริยากับคำพูดของคุณทักษิณเมื่อวันที่สิบเก้า เพียงแต่ว่าปฏิกิริยานั้นอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ว่ามันแปลว่าอะไรแต่ว่า ต้องยอมรับว่าสร้างความสับสนอย่างมากนะครับ เอ่อ แต่ตีความได้อย่างนี้นะครับ ผมตีความว่าคุณทักษิณเนี่ยมองว่า หลังวันที่สิบเก้าแล้วเนี่ยดีลต่อไปของคุณทักษิณนั้นเนี่ยเขาสามารถ ทำดีลสำเร็จแล้วคือเขามั่นใจแล้วว่าคนเขาสามารถเดินต่อเดินทางขึ้นเขาต่อได้ซึ่งเป็นทางที่ยากมากนะฮะ
ครับ
โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีมวลชนเนี่ยมารับรองอีกแล้วนะครับเขาสามารถที่จะดีลกับผู้คนที่คิดว่าเป็นเป็นบุคคลเป็นชนชั้นนำในสังคมนี้คุยกันว่า ไพ่เนี่ยไอความขัดแย้งที่มีอยู่ในสังคมเนี่ยที่เรียกว่าเป็นคอนฟ lict เป็นแผลอะไรทั้งหลายเนี่ยคดีความต่างๆเนี่ยสามารถที่จะโละได้ทั้งหมดเลย ก็ ตรงตามนั้นเลยสัปดาห์ต่อมาพรบปองดองก็ผุดเข้าทันทีในนามพลเอกสนธิ
ครับ ครับ
นะครับนี่ก็เป็น ผมก็อ่านอย่างนี้นะผมก็อ่านทื่อๆอย่างนี้เลยนะครับถึงแม้จะมีชุดอธิบายมาจากทางพรรคจากอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเราก็อ่านการเมืองแบบนี้แหละ อืม
ทีนี้พอเดินเข้าสู่สภาถ้าคุยกันจบแล้วจะต้องไม่มีแรงต้านปรากฏว่านอกสภามีพันธมิตรในสภาประชาธิปัตย์เล่นเกมหมดตัวเลย
ถูกถูก
เกิดอะไรขึ้นฮะ
คืออย่างนี้นะผมเข้าใจว่าดีลที่คุณคุณทักษิณไปมั่นใจว่าดีลนี้สำเร็จเนี่ย ปรากฏว่าพอการเคลื่อนของพันธมิตรเนี่ยซึ่งเขาต้องเคลื่อนนะ คือผมผมรอบนี้ผมไม่สามารถตำหนิพันธมิตรได้เลย มันมีเงื่อนไขจริงๆ คือหมายความว่าถ้าพันธมิตรไม่เคลื่อนนี้เขามีปัญหากับประวัติศาสตร์ขององค์กร
ครับ
กับตัวตนเขานะแล้วผมคิดว่าเขาเคลื่อนอย่างรอบนี้เขาระมัดระวังนะแล้วผมคิดว่าเขามืออาชีพมากนะ อันนี้ขอชื่นชมนะ
พันธมิตรอันนี้กรณีพันธมิตร
พันธมิตรพันธมิตรแต่ว่าแต่ว่าการเคลื่อนจังหวะที่สองเนี่ยซึ่งเป็นการเคลื่อนในสภาเนี่ยนะโดยพรรคประชาธิปัตย์อันนี้นี่เรียกว่า
ครับ
เรียกว่าเละเทะเลยจัดว่าเละเทะนะประวัติศาสตร์หกสิบปีของพรรคประชาธิปัตย์ผมว่ารอบนี้เละเทะที่สุดครั้งหนึ่งเลยในสภานะครับเอ่อ มันก็ทำให้เกิดคำถามว่าทำไม ทำไมประชาธิปัตย์เนี่ยจะต้องเล่นเกม เลอะเทอะเละเทะขนาดนี้นะครับ แต่เมื่อเกิดปรากฏการณ์เรื่องศาลรัฐธรรมนูญออกมาอีก นะครับเกี่ยวกับกรณีเรื่องการลงประชามติไอ้การยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับ ก็เลยทำให้เห็นว่าอันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับ เป็นสิ่งที่กังวลจริงๆนะครับผมมองว่าตัวละครสามเรื่องที่เดินมาเนี่ยนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย นี่เป็นละครที่ออกมาคนละฉากเป็นละครเรื่องเดียวกัน แต่ออกมาคนละฉากนะครับและผมเชื่อว่ายังมีตัวละครสำคัญสำคัญอีกหลายตัว ซึ่งรอเล่นรอออกฉาก
ฮะ
ซึ่งเราอาจจะต้องใช้เวลาประมาณสัก สองสาม อาทิตย์นี้เพื่อจะดูต่อไปนะครับว่าตัวละครที่สี่ที่ห้าจะออกมายังไง
ครับ ทีนี้พอตัวละครต่างๆเริ่มปรากฏตัวจากการวิเคราะห์ของคุณสมบัติ แกนนำเสื้อแดงหลายคนก็เริ่มวิเคราะห์ว่ามันมีกลิ่นอายของการรัฐประหารเกิดขึ้นโดยส่วนตัวคุณสมบัติมองยังไงฮะ
ผมผมคิดว่าผมคิดว่าวิเคราะห์ได้คือหมายความฟังขึ้น นะครับการเคลื่อนไหวหลายอย่างเนี่ยผมคิดว่ามันคล้ายๆ กับตอนปีสี่เก้านะครับแล้วก็การยกระดับยกกำลังบรรยากาศอะไรทั้งหลายเนี่ยผมคิดว่ามัน สัญญาณมันพอเหมือนจะต้องแต่ว่าผมคิดอย่างนี้นะผมคิดว่าเขากำลังดูว่าสถานการณ์จะถึงหรือไม่ ไม่ได้แปลว่าเขาจะทำนะการรัฐประหารแต่ว่าผมเชื่ออยู่ตลอดเวลาว่าการรัฐประหารเป็นแผนหนึ่ง ของกลุ่ม คนที่กุมอำนาจอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งเขาจะต้องมีสแปร์มีสำรองอันนี้ไว้ส่วนจะใช้หรือไม่เนี่ยผมคิดว่าอันนี้เป็นมันต้องรอเงื่อนไขรอเหตุผลเพียงพอที่เขาจะใช้
ทีนี้เมื่อเรือมันมาถึงฝั่งแล้วคุณทักษิณก็บอกจะขับรถต่อไปเองต่อไปได้เนี่ยไม่ต้องพึ่งพี่น้องมวลชนเสื้อแดงทั้งหลายเนี่ยทำไม เกาะที่กำลังจะปีนขึ้นไปสู่ภูเขามันไม่ได้เป็นภูเขาแห่งการปรองดองตามที่ตกลงกันไว้มันเกิดอะไรขึ้นที่หนทางข้างหน้ามันกลายเป็นทางอีกประเภทหนึ่งที่คุณทักษิณเองก็อาจจะไม่เคยจินตนาการมาก่อน
ถูกผมผมคิดว่างานถ้าเป็นการสร้างชิ้นงานนะครับถ้าถือเป็นงานศิลปะนะพรบชุดนี้เป็นเป็นพรบที่มีความหยาบมากเลยกระด้าง มันขาดกระบวนการเตรียมการการพูดคุย การค่อยๆทำสิ่งนี้ให้ค่อยๆปรากฏก่อนว่ามันมีสัญญาณปองดองบางอย่างค่อยๆขึ้น นะครับผมคิดว่าการความพยายามคิดว่าจะดื้อดึงมีความพยายามจะดันกฎหมายพรบปองดองไปในขณะที่ทุกฝ่ายนะ
ครับ
ทุกฝ่ายไม่มีใครเอาอ่ะเสื้อแดงก็ไม่เอานะ
เสื้อแดงมองพรบปองดองอย่างไรประชาชนตัวเป็นๆเนี่ยเสื้อแดงเนี่ยฮะมองอย่างไรฮะ
คือเรามองเห็นประเด็นเรื่องการการลบล้างความผิดให้กับคนที่ที่เกี่ยวข้องกับการสังหารประชาชนในเหตุการณ์เมษาพฤษภาปีห้าสาม ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ยังเก็บอยู่ในใจเรายังมีความหวังว่าเราจะสามารถพิสูจน์ความจริงนะครับปลดปล่อย ปลดปล่อยคนที่เสียชีวิตว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์เขาไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายและเราจะได้เห็นโฉมหน้าของฆาตกร และเราจะได้เห็นว่าคนเหล่านี้เนี่ยจะต้องได้รับคือสำนึกอะอย่างน้อยสุดเราเราอยากเห็นวันที่เขาขอโทษประชาชนอะ จะร้องไห้หรือไม่ร้องไห้ผมไม่สนใจแต่ว่าเขาต้องขอโทษประชาชนส่วนส่วนว่าหลังจากนั้นถึงแล้วเนี่ยเขาจะได้รับโทษกันขนาดไหนซึ่งอย่างเหมาะสมอย่างมีเหตุมีผลกับบรรยากาศทางสังคมในเวลานั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
แต่พอพรบปองดองถ้าผ่านเข้าสู่สภาแล้วถ้าออกมาบังคับใช้จริงมันเป็นการขวาดทุกอย่างหมด
มันไม่ได้หนึ่ง มันกวาดไม่ได้นะคือความรู้สึกมันมันมันยังติดอยู่แล้วตอนนี้จะหนักนะ
ครับ
ผมคิดว่านี่เป็นความผิดพลาดอย่างมากนะพรบปองดองเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นผู้เสนอเองแต่ก็ต้องยอมรับว่ารู้เห็นเป็นใจอย่างน้อยระดับนำของพรรคจะต้องรู้นะครับดังนั้นการ การดื้อดึงขนาดนี้ขนาดที่มวลชนแม้แต่มวลชนตัวเองก็ไม่เอาเนี่ย เสื้อแดงไม่เอาเนี่ย คุณได้ มันกำลังจะทำลาย ทำลายพรรคเลยนะฮะผมเข้าใจว่าสสที่มีความใกล้ชิดกับพวกกับมวลชนเสื้อแดงมากๆเนี่ยเขาก็มีปัญหามากเลยนะมีการโต้เถียงกันในพรรคอย่างรุนแรงนะครับมวลชนข้างนอกนี่เรียกว่าตั้งการ์ดเลย นะครับงั้นผมเชื่องานชิ้นนี้ไม่มีทางทำสำเร็จ ถ้าทำสำเร็จนะคุณก็จบชีวิตทางการเมืองได้เลย
ทีนี้มวลชนไม่เอาทำไมพรรคยังดันทุรังจะผลักดันเข้าสู่สภาพรรคกับมวลชนเนี่ยจริงๆคุยกันบ้างหรือเปล่าฮะ
ผมคิดว่าเขาไม่ได้คุยอ่ะ
เคยคุยกันนะปกติมีการสื่อสารจริงๆว่าเราเดินสองขาจริงๆสื่อสารกันไหมฮะ
ผมคุยกับอาจารย์ธิดาเมื่ออาทิตย์ก่อนที่จะมีการ ก่อนที่จะเข้าวันที่สิบเก้านะฮะประมาณวันสักวันที่สิบเศษๆเนี่ย ผมคุยกับอาจารย์ธิดาอาจารย์ธิดาบอกว่าเขาไม่เคยได้คุยกับคนในผู้ใหญ่ในพรรคเลยในเรื่องเกี่ยวกับการปองดอง
คือประธานนปชกำลังบอกว่าไม่เคยได้คุยกับ พรรคเลย
ถูกเรื่องการปองดอง
เกิดอะไรขึ้นฮะ
ถ้าให้ผมวิจารณ์นะ ผมคิดว่า พรรคไม่ให้เกียรติ มวลชน โดยเฉพาะองค์กรนำของมวลชนจริงๆ อันนี้ในทัศนะผมนะ
พรรคใช้มวลชนเสื้อแดงเป็นเครื่องมือทางการเมืองหรือเปล่าฮะ
คือเขาได้รับประโยชน์จาก จากมวลชนเสื้อแดง แต่ว่าเวลาปรึกษาหารือกันเนี่ยเขาไม่ปรึกษาเขาคือเขาเชื่อว่าเขาสามารถที่จะผลิตนี่เป็นปัญหาของชนชั้นนำทุก ทุก ทุกชนชั้นนำ ชนชั้นนำเชื่อว่า ตนเองนั้นเนี่ยมีความคิด หรือสามารถผลิตความรู้นโยบายอะไรต่างๆเนี่ยได้ดีมากกว่ามวลชนคือเป็นพวกรับเหมาไปคิดแล้วก็ทำให้ แต่ว่าไอ้กระบวนการปรึกษาหารือเนี่ย มันไม่มี ซึ่งไอ้ผู้นำที่มีกระบวนการปรึกษาหารือเนี่ยมันเป็นผู้นำในกระบวนในในสังคมประชาธิปไตย ผมกำลังจะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยประเทศเราจะต้อง ยังไม่ถึง เรายังไม่ถึงสถานีประชาธิปไตย นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราได้รับได้พรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลแล้วเสื้อแดงยังรู้สึกว่ามันยังไม่เป็นประชาธิปไตย อันนี้เป็นความรู้สึกร่วมกับพันธมิตรด้วยนะมองมุมหนึ่งนะ
ครับ ครับ
แต่โอเคมองมุมหนึ่งเราก็มองว่าอย่างน้อยสุดรัฐบาลก็มาจากการเลือกตั้งแต่ลึกที่สุดเลยก็คือว่าเราคิดว่าไอ้สังคมที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยมันจะจำเป็นต้องเป็นสังคมที่โครงสร้างความสัมพันธ์เนี่ยมันแบน ไม่ใช่ว่าคุณอยู่ในโครงสร้างนำจนจนไม่เห็น ไม่เห็นหัวคนประชาชนเลยนะครับเรื่องแบบนี้ ไม่ได้
ครับ
ครับ
ทีนี้มันมีรอยร้าวเล็กๆเกิดขึ้นและระหว่างแกนนำคือคุณทักษิณเนี่ยกับตัวมวลชนหลังจากที่ไปปราศัยวิดีโอลิงก์เข้ามาที่ราชประสงค์แต่การเคลื่อนของประชาธิปัตย์ดูเหมือนจะทำให้คุณทักษิณต้องกลับมาหามวลชนอีกครั้งตรงนี้วิเคราะห์ยังไงทำไมประชาธิปัตย์เดินเกมที่เสี่ยงขนาดนี้เพื่อที่ตัวเองจะไม่ได้ประโยชน์อะไร
อ๋อผม ผมเชื่อเขาตั้งใจนะหนึ่งอันดับแรกก่อนผมไม่คิดว่านี่เป็นเรื่องเรื่องเอ่ออุบัติเหตุแล้วก็เกิดเหตุเรื่อยๆนะ
คุณสมบัติคิดว่านี่คือเจตนาการเดินหมากของประชาธิปัตย์ที่ชัดเจนมากเลยฮะ
ถูกหมายความว่าเขาเขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อจะหยุดหยุดสิ่งนี้ แล้วก็แม้ว่าจะทำให้บรรยากาศมันมันมันวุ่นวายขนาดไหนก็จะทำนะ เอ่อนี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราคิดว่าเขามี เพราะเขาเสียแต้มทางการเมืองมากนะครับคำถามผมก็คือว่าทำไมเขาแลกจริงหรือเปล่าว่าเขาแค่ต้องการที่จะแลกกับพรบปองดองเท่านั้น อันนี้เป็นคำถามนะซึ่ง
ครับ
ถึงแม้เขาแลกนะ แต่พรบปรองดองนี่เขาก็เข้าสู่กระบวนการไปเรื่อยๆนะหมายว่าทุกครั้งที่คุณ take action แบบนั้นเนี่ยขั้นตอนเขาก็ไปได้นะ เขาไปได้ดังนั้นคำถามผมก็คือว่าเอ๊ะมันมีอะไรซับซ้อนกว่านั้นไหมเป็นเป็นไพ่ที่อยู่หลังหลังจากนั้นไหม ซึ่ง เนี่ยมันก็ต่อมาอีกไม่กี่วันต่อมาก็มีเรื่องศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเดี๋ยวก็ต้องรอลุ้นต่อว่าหลังจากศาลรัฐธรรมนูญแล้วคืออะไร
ตกลงมันชวนให้ตีความได้
คือ คือประชาธิปัตย์เขาเคยทำอะไรทำนองนี้นะตอนเลือกตั้งปีสี่เก้าอ่ะ แล้วก็ไม่ไม่ลงเลือกตั้งใช่ไหม แล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อให้การเลือกตั้งเนี่ยไม่สามารถเกิดขึ้นได้หรือเกิดขึ้นแล้วก็ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ นี่คือวิธีการที่ประชาธิปัตย์เคยทำ และสุดท้ายก็นำไปสู่การเดดล็อกทาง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 การเมืองขึ้นแล้วก็เกิดการรัฐประหาร
คุณสมบัติกำลังจะบอกว่าสถานการณ์การเมืองไทยปัจจุบันมันกำลังจะนำไปสู่จุดที่ไม่มีทางเลือกเหมือนจะบีบให้เกิดการรัฐประหารขึ้นอีกครั้งในประเทศนี้เหรอฮะ
ผมผมคิดว่ามันมันไปถึงมันมันมีความพยายามสร้างบรรยากาศให้ไปทำนองนั้นสร้างเงื่อนไขให้ทำนองนั้น ส่วนจะมีรัฐประหารหรือไม่นั้นผมไม่ทราบ
ทีนี้หมอวรงค์ลงมาโยนแฟ้มใส่ประธานสภาคุณรังสีมาดึงเก้าอี้ออกไปพอรับฟังได้คุณอภิสิทธิ์บอกว่ายอมเสียภาพลักษณ์เพื่อที่จะจัดการเรื่องนี้พอรับฟังได้แต่ผู้ใหญ่ในพรรคที่มีประสบการณ์ระดับอดีตหัวหน้าพรรคคุณชวนหลีกภัยคุณบัญญัติบรรทัดฐานขึ้นเวทีปราศัยทำไมประชาธิปัตย์กล้าเล่นเกมเสี่ยงขนาดนี้เพื่อพระราชบัญญัติฉบับเดียวที่จะต้องล้มไป
อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องก็ชัดเจนเลยฮะ คือ ผมเชื่อว่าเขามีไพ่อยู่ข้างหลังแต่ผมไม่รู้ว่าคืออะไร การบอกว่าเขาจะจะนำไปสู่การรัฐประหารบางทีก็ดูอาจจะไม่ไม่เป็นธรรมเท่าไหร่นะ แต่ว่า จะให้ประชาชนคิดยังไงฮะ ใช่ไหมครับงั้นผมขอดูอีกต่อสักอาทิตย์สองอาทิตย์
ครับ
แต่ผมบอกไว้ก่อนนะ ถ้าคุณทำอย่างนี้แล้วทำให้เกิดรัฐประหารนะ คราวนี้คุณต้องรับผิดชอบแล้วคุณพิสิทธิ์คุณจะพูดเหมือนตอนที่เขาได้รับประหารแล้วก็มาบอกเลยจากนั้นสองสามปีแล้วมาบอกว่าเออผมไม่เห็นด้วยการรัฐประหารสิบเก้ากันยาอะไรเงี้ยไม่ได้แล้วนะ ประชาชนทุกคนจับจ้องคุณแล้วก็อ่านเกมคุณขาดทุกฝ่ายที่เล่นอยู่บนบนกระดานอยู่ตอนนี้คือประสบการณ์ ห้าหก ปีเนี่ยมันทำให้ประชาชนจำนวนมากเนี่ยที่ติดตามทางการเมืองเนี่ยอ่านการเมืองเป็นเซียนเลยนั้นคุณเล่นคุณเล่นเกมแบบนี้มันไม่ได้ซับซ้อนอะไร ไม่ซับซ้อน
ถ้าเกิดการรัฐประหารขึ้นจริงอีกครั้งในประเทศนี้ฉากที่คุณสมบัติเห็นคืออะไรฮะ
ผม ผมเห็นประชาชนจำนวนมาก ผมเห็นความวุ่นวายมากเลย ผมเห็น ผมเห็นความวุ่นวายที่ ที่มากที่สุดเท่าที่เราเคยมี ยอมไม่ได้แล้วถ้ารับ